สบายดี มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สบายดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยคือกัน
<chuckles> ขี่รถแว่นอีกแล้ว
ขี่รถเที่ยวเลาะบ้าน
แม่น เลาะบ้านอีกแล้ว ไอ้ทางเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เดะเนาะ
แดด แม่นเขาเจ้ามาซ่อมซ่อมหลุม
อืม
แดดลมลมตก
ตอนนี้จักโมงแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงพอดี
ห้าโมงพอดี
แม่น
อืม
ห้าโมงพอดี เอ้า <laughs>
มันไปเอาควานเด้
แปลควันบ่
อืม
ไอ้ควันมาพาเพื่อนให้อ่าอันนี้เส้นรอบเมือง
มันไปเอาควาน
<laughs> เส้นรอบรอบบ้านบ่อน้ำด้านหลังด้านทิศตะวันตก
อืม <chuckles> แม่นแล้ว
ใหญ่บ่จะว่าบ้านบ่อน้ำ
ใหญ่อยู่
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าแม่นบ่
แม่น
อ่า
ใหญ่
บ้านบ้านที่ใหญ่มากๆนะครับ
แต่ข้อยว่าเจ้าก็ใหญ่คือกัน
เอ้ามันก็
<chuckles> ร่างใหญ่
บ่
เออ
<laughs> โอ้ยข้อยก็มอง
ขี้โพก็ใหญ่ <chuckles>
<laughs> นึกนึกว่าใหญ่หม้องหั้นใหญ่ก็ใหญ่อยู่นั่นล่ะติบ่
เออ <chuckles>
<laughs>
อันขี้โพใหญ่ใหญ่ร่างก็ใหญ่เนาะ
อันนี้เป็นกำแพงกำแพงค่ายทหาร
กำแพงค่ายทหาร
เราจะไปไสนี่ ไปหนองน้ำเนาะ
ไปหนองน้ำ
ไปเล่นหนองน้ำก่อนครับ
ไปเล่นหนองน้ำก่อน
บ่ได้มาแวะหนองน้ำหลายมื้อเติบละ
คิดฮอดหนองน้ำแล้ว
มื้อนี้วันอาทิตย์
แม่นวันอาทิตย์ หนองน้ำหม้องที่เราไป อั่น เราไปกินอิหยังเกาะอยู่ต้นไม้ร่มร่มหั้น โทร เราถ่ายคลิปเวลา อ่า ลมพัด อั่น โทรศัพท์ล่มหั้นนะ
<laughs>
หม้องนั้นแหละเออ
อาหนองสำโรงแต่ว่าตอนนี้เราไปคนละฝั่ง
แม่นหนองสำโรง แม่น เราไปคนละฝั่ง
บ่ซื้อหยังไปกินดอกเพราะว่ากินข้าวกับตำบักม่วงแล้วเมื่อกี้นี่
กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงเราไป อั่น งานทุ่งอีก
ไปงานทุ่งศรีเมืองอีก
แม่น เพราะว่าเราเว้นมื้อหนึ่งแล้ว
เวียนมื้อคืนนี่
<chuckles> มื้อนี้ต้องได้ไปเนาะ
มื้อนี้ก็ไปย่างอีกคือเก่า
เออ
ป๊าดบ่เคยว่าตั้งแต่เกิดมาบ่ทันได้เที่ยวงานทุ่งหลายคักปานนี้
<chuckles>
จัดให้มินตราเอา
ปีนี้ไปเกือบทุกมื้อเนาะ
<laughs>
เกือบทุกมื้อ
มินตราก็บ่ว่าบ่เคยบ่เคยเที่ยวแบบนี้แม่นบ่เจ้าก็ได้
อือ
จัดให้ไปเลยอะ
<chuckles>
เมื่อมีโอกาสเนาะ
มื้อ มื้อนี้วันที่แปด มื้ออื่นวันที่เก้า วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปอีก
สิบเอ็ดก็ไปบ่
<chuckles> เออ เอ้า สิบเอ็ดไปเบิ่งอันเขา โอ้ยเนาะ อ่าสิบเอ็ดไปเบิ่งเขาอันนั้นเด้
ไปเบิ่งเขาอ่า
อันประเลือกนางงามเด้
อ๋อเขาประกวดนางงาม
แม่นโอ้น้ำ น้ำแห้งเบิดเลย
สิไปสิสิเข้าไปนี่
น้ำแห้งเบิดแล้ว
สิเข้าไปฝั่งนี้บัดนี้
เออเข้าไปฟังนี่ก็ได้
ไปไปไปฝั่งนี้แล้วก็ไปทะลุไปซอดออกทางพุ่น
อืมไปคนละฝั่งเออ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 
โอ้โฮ โอ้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 
ป๊าโธ่น้ำเบิ่งแหมพี่น้องแห้งเบิดเลย
ฝั่งทางฝั่งฝั่งทางพุ่นมันจะเป็นอัน
<chuckles>
เข้าไปในเกาะกลางน้ำ
แม่นอันนี้บ่แม่น
แล้วฝั่งทางนี้จะไปอีกรอบ โอ
แม่น้
ยมาหาขุดปลาอั่นมาหาจกปลาไอ้
จกปลาข่อบ่
ปลา ปลาไหลปลาไหล
<chuckles> ปลาไหลปลาข่อก็มีเด้
ปลาข่อก็มีปลารดก็มี
แม่น ปลาข่อปลารดก็มี
เขาเจ้าเอ่อเอาเอา
ก็มีห้อยห้อยนั่นอยู่เด้
เขาเจ้าปล่อยน้ำออกเพราะว่าเขาเจ้าสิไอ้ เท
อันนี้เพิ่นก็สิมาเทบ่
เทอั่นพู้นทางทางขึ้นไปทางพู้น
อ๋อ
เทไอ้คลองส่งน้ำ
อืม
โอ้โฮ เพิ่นเป็นเป็นดินเลยเนาะ
ปึ้ง แม่นเอาเอาไปปลูกผักนี่งามๆเลย
โอ๊ยแต่ดินดินแบบนี้ดินปลูกผักนี่เอาไว้ปลูกผักเห็นบ่นี่เบิ่งน้ำ
แม่น งาม
น้ำมันอ่าบกลงบัดนี้หญ้ามันเกิดขึ้น
อันนั้น อืม หญ้ามันหยังน่ะเพิ่นกินบ่
หญ้า จักสิแม่นหญ้าผักอ่าเบิ่ง
<chuckles>
ทางพู้นก็เป็น
เบิ่ง เออทางทางพู้นเป็นอัน
อ่าทางพู้นทางพู้นเป็นป่าบัว
ป่าบัว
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 บัวโป่ง
ไปเอาบ่
บ่ เจ้าอยากได้ติข้อยสิยันลงให้
<chuckles> ให้บักแยมลงไปเอา <laughs> อ่าให้บักแยมลงไปเอาเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวถือบักแยมยันลงลงหนองน้ำเลย เนาะ
อื้อฮือ
เข้าป่าเด้บัดนี้มื้อนี้พาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์พามินตาเข้าป่าเฉย <chuckles> เข้าป่าโอ้หน้าใสๆบัดนี้
หือ
เนาะ
ใส่ติ
อืม
<chuckles> ว่ามันกระจกติ
อืม <chuckles>
<chuckles> ว่ามันแว่นแม่นบ่
บ่แล้ว
เพราะว่าคันใส่ก็ว่าเอาหน้าข้อยไปเป็นแว่นซะเอ้าเขาเจ้ามา
อืม
เขาเจ้ามาตึกปลาตึกอ่าซีดเบ็ดซีดหยังอยู่เดะแถวนี้
เออมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
เขาเจ้ามาซีดเบ็ดเดะ
แม่น
อ๋อ โอ้ น้ำแถวนี้งามเนาะ
อู้น้ำงามๆ
บรรยากาศดีมากเลย
อืม บรรยากาศสวย
จอดเบิ่งจักหน่อยบ่
นี่ จอดหม้องนี้บ่
อา
นี่ นี่ โอ้
โอ้ไปเฮา
มื้อ
ลงไปหันได้บ่โอ้
มื้อ มื้อหน้าเรา
เขาเจ้าเขาเจ้าสิเบ็ดอยู่
เออ มื้อหน้าเราเอาหาเบ็ดมาซิดบ่ฮึ
เฮ้ยเฮ็ดติดคือเขาเจ้า
ลองเบิ่งบ่
ห่วยก็สิคักอยู่นั่นแหล้วคันเฮ็ดเป็นบ่ หมุนหลอกแก๊กแก๊กอั่นสิดไปเลย
โยนซิดไปเลยบ่
สิดไปแล้ว
เออ เรา
ตุ๊บๆแล้วก็แจ๊ดแจ๊ด
เรา <laughs> เราซื้ออันนั้นอันเท่าใดเกาะ
โอ้บ่รู้จักบ่รู้จักคนราคามันเฮ็ดก็บ่เป็น ตั้งแต่เหงื่อมันก็ใส่บ่เป็น <laughs> ต้องไปให้เขาเจ้าสอน
<laughs> สิได้กินบ่น้อบัดนี้
<laughs> บ่แล้วบ่ได้กินแล้ว
อือ
โอ้ย
ไปได้อยู่บ่
อืม
มันสิบ่ อั่น หญ้าบ่ถูก อั่นตีนขาเจ้าบ่
ถือคิวนั่นแหล้ว โอ้
อือ หญ้าสิบ่ถูกตีนเจ้าบ่
ถือพู้นให้เราถ้าถ้าเราขี่เข้ากลาง
อืม
หนองไปพู้นขึ้นนั่นๆมองมองหันมองเขาเจ้าเลี้ยงเลี้ยงควายเห็นบ่
เออ
มองมองต้นไม้ป่าอุ้มทุ่ม แล้วเราเข้าไปพู้นมีจุดเช็กอินอยู่พู้น
เออ โอ้ เดะ เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่วะ
พู้นน่ะ ผู้ใหญ่ซะ
คือเด็กน้อยแต่ว่า
อันที่เขาเจ้ามาคันเขาเจ้ามาสิดเบ็ด นี่ๆๆๆๆ
เออ เห็นบ่
ก็มามาคันมันมาก็มามาแบบนั้นคือเขาเจ้า
สองคน อืม
อ๋อเหมือนว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
อืม แม่น พ่อกับลูกมั้ง
เด็กน้อยผู้หนึ่งผู้ใหญ่พ่อกับลูก พู้นพายเรือเห็นบ่เขาเจ้าพายเรือโอ๊ยในในกล้องคือจั่งเหลียวบ่เห็นบ่
อืม
ซูมไม่ได้
บ่เห็น ซูมบ่ได้
ซูมบ่ได้ พู้นเห็นเป็นหลังเป็นหลังคือชลประทานในหมู่บ้านของกรมชลประทาน
ข้อย ข้อยลอง
บ้านพัก
ลงไปเบิ่งก่อนเด้อ
เอา ลองเบิ่ง
ลงลงอยู่หม้องนี้นี่ล่ะ
ปาดเถอะ
<laughs>
คูสูงบ่
บ่สูง
ตั้งแต่ลงไปส่ำนั้นก็สามสี่เมตรแล้วนะสามเมตร สามเมตรสี่เมตรจากหม้องข้อยยืนกับหม้องเจ้าอยู่ อืม เป็นจั่งใดมีรอยคนน่ะ รอยคนนั้นมาสีดเบ็ดหลายบ่แป้นบ่
แป้นเลย
เดี๋ยวจะลงไป
<laughs> แล้วลงได้อยู่บ่ ลงมาเจ้าขึ้นบ่ได้เด้
ก็จั่งว่า
บ่ต้องลงดอก
<laughs> นี่ครับมันมันทางมันลงย้านมื่น
<laughs>
คันมื่นคันมันเจ็บแล้วมันจะอันตรายมันจะ เสียเวลา อืม หนองนี่ หากิน หากินไอ้ ได้นะครับผม ก็คือมาผู้ใดมักหาอยู่หากินน่ะ คักเลยนี่ ถ่ายเซลฟี่ ถ่ายคลิปเลี้ยวละบาดนี่นั่น มินตา
เจ้าลงบ่ได้เนาะ ลงบ่ได้ก็อยู่หั้นล่ะ
ได้ สิได้อยู่ ไปเห็นหม่องแล้วก้อยมันมีต้นไม้อยู่นี่ ทางลงนี่เรามันมีต้นไม้ให้จับ ต้นไม้มีให้เบรกนะครับนี่ ลงไปนี่มันมีทางยางอยู่นี่
ขึ้นบ่ได้เด้อบัดหนึ่งอะ
เกินพอได้กับเจ้าแล้วเกียร์
ระวังกิ่งมาทางลุ่ม อั่น ระวังกิ่งมาหนองน้ำเด้
อึบ อึบ อืม อื้อหือ ปาดบรรยากาศดี
คักบ่
ปาด
บรรยากาศ
เฮ้ยเอาแหนไปใส่บักหอยเจ้าแม่
แน่นี่บ่
แม่นมันมักเด้นี่
เป็นฝอยๆนี่บ่
แหนธรรมชาติหั่นผักอีโจก
เออ เฮาบ่ได้เอาอีหยังมาใส่เด้
อืม ยามหลังค่อยมาเอาก็ได้
มื้อหน้าก่อน เออ
โอ้โห ครับเขาเจ้ามาสีดเบ็ด โอ้บรรยากาศคักขนาด
แม่น
มามาดึงเนี่ย ขอขอมือเนี่ย
ดึงมาหยัง เจ้าสิลงหั่นบ่
อืม ขอมือเนี่ย
เดี๋ยว
ดึงข่อยไว้เด้อ อึ๊บ <laughs> ได้แล้ว อุ้ยน้อง ปาดบรรยากาศเย็นดี
โอ้อันนี้อันนี้แม่นแหนบ่
แหนอันนี้เรียกว่าแหน
เออเจ้าเอากุญแจรถมาบ่
นี่เด้บัวเด้
เสียบอยู่รถบ่
เออ
ขึ้นไปบ่เห็นรถจ้อย
เพิ่นเขาเจ้าเพิ่นว่าเขาเจ้าเก้าอี้เอาหยังมานั่ง
เอออันนั้นแฮ่งกว้างเนาะ
มันมันเป็นพระลาน
แม่น
เออมันเป็นพระลานอยู่ทางใต้ย่างไปหากันได้
อืม
อืมสองคนเพิ่นเมื่อแล้ว เพิ่นขึ้นเมื่อแล้ว พาดโอ้คือเย็นดีแท้
เย็นเนาะ โอ้
มาใส่เบ็ดนี่คักเด้
เออเฮา
เอาเบ็ดเอาเบ็ดมาใส่แต่ว่า
เฮาเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดอันแบบแบบเบ็ดอันเฮาเฮ็ดเอาไม้เฮ็ดเองหั้นได้บ่ มันก็ได้กินบ่
ได้ เบิ่งแม่งแม่ง
เออ
เดี๋ยวพี่น้องผมจะกลับให้เบิ่ง ปาด แม่งหัวควายเด้นี่
เออเออระวังลื่นไปตกน้ำหั้น
นี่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 ปาดเถอะ หลายไหมแม่งหัวควาย
อืม
แม่งนี่บ่จมน้ำย่างนั่งเทิงน้ำได้โอ้ยมันคือเก่งๆแท้วะ
มันคือบ่มีหอยเนาะ
บักหอย
อือ
บักหอยมันอยู่แถวแถวพุ่นเฮ้ย
แถวใด
อ่าเบิ่งเด้อ น้องพุ่น อยู่อยู่ส่วนส่วนทางนั้น
บ่ เออมื้อหน้าเรามาเก็บหอยบ่ฮึ
ที่เขาเจ้าอั่นเป็นไอ้มาลงลงเก็บหอย
เจ้าเจ้ากินบ่
หรือว่าแถวใดบุเขาเจ้าเขาเจ้าเก็บหอยอยู่เด้ เขาเจ้าแต่ว่า ผู้ใดมาเก็บก่อนนี่จะได้หลาย
อืม
ครับคงประมาณแถวนี้แหละนี่แถวที่ว่าคลองน้ำไหลลงมาเนี่ย
อืม
ถ้ามีผู้หนึ่งได้เรา ผู้ต่อไปเขาเจ้าสิ เฮอกันมาเฮ้ยไปเก็บหอยหอยหลายหลายว่าซั่น
คือมื้อนั้นเราไปอันนั้นถ่าย เอ็ม วี หั้นน่ะ
อืม
อันนั้นก็หลายหอยอะ
โอ้โหพี่น้อง กว้างดีที่ที่อั่นที่เข้าไปอั่น อ่าบ้านหัวคู่
บ่ส่ำนี้
บ้านหัวคู่มันบ่แม่นซ้ำนี่ อันนี้แค่ซีกเดียวเด้นี่ครับนี่
ยังมันยังมีอ้อมอีก
อ้อมอ้อมไปทั้งพุ่นอีกบักเยอะเลยนะ อันนี้ต้องโค้งโค้งไปพุ่นนะครับ
อันนั้นทางพุ่นก็โค้งไปทางพุ่น
นั่นอันแล้วก็ฟากฟากที่เป็นดอนนี่ก็อยู่ฝั่งทั้งพุ่นอีกนะครับ
แม่น
อ่า
ทางทางพี่ก็โค้งไปอีกเนาะ
หลาย ตัวนี้ ตัวนี้คือส่วนหนึ่งดิ
อืม
ตัวเนี้ยที่เหลียวเห็นเนี่ยมันคือเกาะกลางนี่นี่
แม่น
อันนี้คือเป็นเกาะกลางน้ำที่เฮาขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไป
แม่น อยู่พูนเบิ่ง
เราบานนี่อ้อมเกาะนี่ไปทั้งพุ่นอีกโอ้ยคัก
มีรถยนต์ มีรถยนต์อยู่พุ่นสีดำ
อ่าป้าเจ้าคือตาดีแท้ อ๋อรถยนต์ได้ทั้งเกาะเนาะ
อืม
ข้าเจ้าก็สิไปตึกเฮียตึก
แม่น
อยู่มองเนี่ยมองมองมองนี่ มองต้นไม้สูงๆที่อีนาง อีนางนั่นมันอยู่บ่
อยู่พุ่นอยู่หม้องนั้นพุ่นอยู่แจพุ่น
ฮะ ฮะ อยู่ทางพุ่นบ่
แม่น
โอ้อยู่ต้นต้นต้นไม้ต้นนั้นเนาะ
แม่น
เบิ่งข้าเจ้าตึกตึกมันตึกเบ็ด ตกเบ็ดนี่มันก็มียามเนาะแต่เบิ่งข้าเจ้าสิย่นดะ เสือขาวๆอีนางน้อยต่ำๆกำลังจะเฮ็ด
อืม
อ๋อข้าเจ้าสิธรรมดาตัวนี้ไหม
สิธรรมดาก็ได้
อันนี้สิธรรมดาเห็นได้โยนเอาโยนโยนได้ไหม
นั่น ข้อยก็พอเฮ็ดเป็นอยู่จั่งซี้
โยนได้เบิ่งเนี่ย
<laughs> สิธรรมดานี่
อ๋อสิธรรมดา อืม ปาดตัว
ธรรมชาติคักคักพี่น้องอู้บรรยากาศ
โอ้โหเย็นดี
แม่น บรรยากาศเย็นสดชื่น
มื้อนี้พามินตามา
คิดฮอดหนองน้ำ <laughs>
<laughs> มาเบิ่งหนองน้ำ น้ำล่มเบิ่ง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 ไอ้เบิ่งน้ำมันมันล่มมาแบบนี้
ลม แม่น
ลมพัดน้ำมาชื่นใจหายใจได้เต็มปอดอีหลีนะครับผม
อืม
หายใจเต็มเต็มปอดอิ่มปอดอ่าอ่าเพื่อผู้ที่อากาศบ่ดีเนาะ ผู้เพิ่นอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวง
<laughs> นี่
โอ้โห
<laughs>
ธรรมชาติดีนะครับผมสุดยอดสุดยอด
ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งรถบ่เห็นเด้
<laughs> ขึ้นไปหารถกัน
<laughs>
<laughs> ไปเจ้าเจ้าเจ้าขึ้นไปแล้วเจ้าดึงข่อย เอาเบิ่ง เงือมินตาสิขึ้นไป
เดี๋ยวข้อยสิตกน้ำติ
เอ๊บ
<laughs>
<laughs>
แถมกุญแจพร้อมพู้นเดะน่ะ
เออขึ้นบางนี้ขึ้นขึ้นบางนี้ต่ำกว่า ทั้งทั้งหม่องเจ้าย่างลงมามันสั้นตัวน่ะ
แม่นอันนี้มันเหมือนมีบันได
อ่าขึ้นบางนี้แหละ
อืม
คุณมอไซค์จอดอยู่บนกุญแจก็บ่ถอด
เอ้าอันนี้เขียงผู้ใดนี่
เอ้า
ฮะ
นี่เขียงเอาใส่ไม่ใช่ไปบาย
อือ นี่
เขาเสียงเขียงน้อยซอยซ่าติ
จัก เขาลืมมั้ง
เขาเริ่มเขาบ่เอาเขามาย่ำได้ปลาแล้วเขามาทุบมาฟักปลา
อืม
ต้องใช้จะลาบปลามั้ง
แล้วขึ้นได้บ่
ลองเบิ่ง อะ <laughs> เบิ่งเด้อ นางอมิตดากับอันพามโนเฒ่า
หึ
<laughs>
มโนเฒ่าบ่
อุ้ยเบิ่งทางนั้น อ่าเบิ่งเบิ่งเขาเอาเพิ่นว่าเบิ่งอันปลาบัว
ไปเอาบัวให้บ่
ทั้ง ทั้งนี้เป็นบัวโป่งเจ้าอยากเอาบ่
<laughs>
ปฏิยันให้เอาดอกนี้ดอกนี้
มีบ่บ่มีเนาะ
ใส่มาใส่เบ็ดใส่หยังก็คักดีนี่
เออ
อืม
เฮาว่างๆจั่งซี้เฮามาเฮ็ดบ่หึ
ปลานี่ทั้งปลาเลยนะครับน้องนี่ทั้งนี่ ไปสุด สุดพูนพูนตะเป็น รับขอบฟ้านะครับ เสียงนกเสียงกา อันนี้เป็นสนามกีฬาของเทศบาล
ขี่รถ อ้อมหนอง เอ้าอันนี้เฮาสิไปออกพู้นหนองอัน
ออกอ่ามองที่อันเขาจัดงานลอยกระทง
แม่น มีแต่อันป่าอันแบบไม้ไม้หยังเกาะ
โอ้ อันนี้เป็นไม้ยูคา
ไม้ยูคา
ย่ามนั่นก็ เห็ดนี่ละเห็ดเกิดอยู่น้ำใบ
อืม
ปลายูคานี่ละเห็ดยูคาเอิ้นว่าเห็ดยูคา
แม่น แต่ว่าอยู่แถวนี้บ่มีเดะเนาะ
อยู่แถวนี้มันมันมันไอ
มันดินมันแห้ง
อ่า อ่า ปลามันเกิดใหม่มันบอนปลาเก่า
บ่แล้ว
มันก็เลยบ่ทับถม
อือแล้วก็ยะอันอีกอย่างน้อยๆมันก็ดินมันแห้ง
โอ้ยนี่เขาเจ้ายังมา
อืมเพิ่นก็ให้มาตึก
ตั้งแคมป์หาปลาแล้วนี่
อืม
โอ้สิเบ็ด
โอ้เบิ่งแม่เบ็ดน่ะเขาก็หลาย <laughs> หลายคนอยู่เดะ
โอ้ โอ้อยู่นี้เป็น เบ็ดเป็นสิบ
สี่ห้าคน
เป็นสิบคันเลย มึงจักหน่อยปะ มึง
อันนี้เพิ่นก็มีแคมป์อยู่นี่
มึงจากมึงจักหน่อยกันนะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้ เอาเอากุญแจใส่กระเป๋าแล้ววันนี้
<laughs> โอ้เพิ่นอันมีเต็นท์พร้อม
โอ้บรรยากาศดีครับ
นี่ นี่เพิ่น
มึงซิดซิดซิดมึงซิดละซือ
มีเต็นท์เพิ่น โอ้โยนป๊อดโถโยนไปบ่ไกลๆอืม
เออนั่นละแบบนั้นละ เห็นปะแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นนะครับผมผมเฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
นี่ จะกลับให้เบิ่ง นี่
อืม
คือเอ่อเขาเจ้าอันเฮ็ดเป็นห้าวไว้เนี่ยครับ
อืม
เขาเจ้าอันเอาเบ็ดเบ็ดมาวางเก่าขั้นมัน อ่าอันนั้นเขาเจ้าเอา
อืม
เขาเจ้าเอาอัน ท่อ พี วี ซี สำหรับมาสูบอัน สูบอันสูบเบ็ดไว้ เบ็ดตั้งไว้คันตัวใดมันถือกมันก็สิย่อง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 ก็แล่นมาจับทั้งผลกับไก่ไก่ขอนเห็นบ่
อืม อืม
อ๋อ
มีแคมป์พร้อมเด้
มันมานี่ มากางเต็นท์นอนนอนเล่น อาจจะนอนฮอดกลางคืนพุ่นนะ ยามเห็นดังไฟดังหยังหาปูหาปลา โอ้ยพุ่น อันนี้มันจะอ้อมไปนี่นะครับเราจะออกไปนี่ป๊าด
ตะเว็นกำลังงาม
ตะเวนคืองามแท้ อื้อหือ ออกไปพุ่นครับมอง มองพุ่นน่ะถนนรถแล่นน่ะมองเอ่อลอยกระทง
โอ้ ลมลม ลม
ก็มีการมาแข่งขันเจ็ตสกีดิมิน
บ่
เรือน้ำนะอันจักรยานน้ำปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้ย
อื ม
การหาอยู่หากินกีฬาทางน้ำเนาะ ไปไปต่อครับ
รถห่างๆ <laughs> กลับแล้วบัดนี้ <laughs> เป็นคนขับรถนะ
โอ้โห โอ้ยมองนี่ก็งามนะมิน
งามสวยคือกัน
พุ่นน่ะมีมีเจ้าหนึ่งลง
โอ้อันนี้มันมีเกาะหนองน้ำพร้อมเนาะ
ฮะ อ๋อจอดนี่หน่อยหนึ่ง
มันมีเกาะนี่นี่
อะ
เออ
ป๊าดเถอะ
สวย
โอ
บรร้ยากาศงามๆ อืมตะเวนกำลังตกขอบฟ้า
โอ้โห
โอ
ป๊าดสุดยอดครับพี่น้องสุดยอด
้ อืมเบิ่งแม่ อย่ามาอย่ามาอย่ามา
อื้อหือ
โอ้ตะเวนแฮ่งสวยพุ่นน่ะโอ
พวกน่ะ ตะเวนตก อ่ากำลังจะรั้บขอบฟ้า
แม่น
พวกเห็นบ่มีเรือคันมันจมได้เนี่ยโอ้ยเห็นเขาเจ้ามา
อืม แม่น ซูมบ่เห็นเนาะ
ใส่บ่รู้ว่าใส่ ใส่เบ็ดหรือใส่หม้องเนาะ
แม่นเราเบิ่งบ่
มาสอนมาหยังได้อันนี้ห้ามจับสัตว์น้ำโอ้น้องนี่เขาเจ้าห้าม
อืม อืม เพิ่นบ่ให้
น้องบัวนี่
เพิ่นเลี้ยงเองนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอาจจะอนุรักษ์หรือว่าอาจจะเอาพันธุ์ป่ามา
แม่น
ลงไว้
บรรยากาศกำลังงาม
แต่ผักบุ้งงามๆนี่ผักบุ้งนี่นะ
อืม
กินเก็บไปกินได้
แม่น
ป้าดเถอะเอาสำหรับ มื้อนี้เนาะเฮา พากันมาเลาะ
เบิ่งหนองน้ำ
<laughs> บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
คิดฮอดหนองน้ำก็เลยมา <laughs>
เดือนนี้บ่ทันมาจากเดือนนี้เนาะแต่เป็นเดือนธันวาเนาะ
แม่นเดือนธันวายังบ่ทันได้มาจักมื้อ
ตั้งแต่มื้อเฮามากินข้าวอยู่
มื้อสุดท้ายมื้อนั้นล่ะ
อ่ามื้อกล่องลม
<laughs> อะ
<laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
มื้อนี้ แม่น แม่น
เอาเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ผมและก็มินตราสาวลาวรักต่างวัยขอลาไปก่อน <laughs> สวัสดีคีรับ
สบายด